สวัสดีนักอ่านทุกท่าน วันนี้เราจะมาอ่านเรื่อง The Path to Frog's New Home เพื่อให้เข้าใจเนื้อเรื่องโดยตลอด แนะนำให้อ่านคำศัพท์ก่อนเริ่ม หรือว่าดูคำศัพท์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งคำศัพท์จะอยู่ใต้คลิปนี้ โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปอ่านกันเลย The sun was shining and it was hot. The sun พระอาทิตย์ทำไม shining กำลังส่องแสง and และ it was hot. Hot แปลว่าร้อน ดังนั้นประโยคนี้ The sun was shining and it was hot. พระอาทิตย์กำลังส่องแสงและมันก็ทำไม ร้อน Frog wanted a new home with shade. Frog กบ wanted อยากได้ A new home บ้านอะไร new บ้านหลังใหม่ with shade ที่มีอะไร ที่มีร่มเงา หรือว่ามีที่บังแดด Frog went to look for a home. กบ look for ไปตามหาหรือว่าไปหาอะไร ก็เดินทางออกไปหาบ้าน Thud แปลว่าเสียงหล่นดังตุบ อะไรหล่นเรามาดูกัน One big nut fell on the path. Nut แปลว่าถั่วหรือผลไม้เปลือกแข็งก็ได้ Big ผลใหญ่ กี่ผล One หนึ่งผล Fell หล่นลงมา on the path บนเส้นทางเดินนี้ One big nut fell on the path. ผลไม้เปลือกแข็งหรือว่าถั่วเนี่ย ผลใหญ่ๆหนึ่งลูกก็หล่นลงมาระหว่างทาง Then Frog saw two snakes on the path. Then หลังจากนั้น Frog saw เห็น two snakes เห็นอะไร Snakes เห็นงูกี่ตัว Two งูสองตัว on the path อยู่บนทางเดิน Then Frog saw two snakes on the path. จากนั้น เจ้ากบเนี่ยก็เห็นงูสองตัวอยู่บนเส้นทางเดินนี้ This is a bad path for frogs. This is นี่เป็นอะไร path เส้นทางเดินที่ bad ที่ไม่ดีหรือว่าที่ไม่เหมาะเลย for frogs สำหรับกบ เพราะว่ามีงูอยู่นั่นเองไม่เหมาะไม่เหมาะที่จะมาหาบ้านแถวนี้ Next, the path led to a lake. Next ต่อมา the path เส้นทางเดินนี้ led to นำไปสู่นำไปสู่อะไร a lake นำไปสู่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง และที่ทะเลสาบแห่งนี้มีอะไรอยู่ Three ducks swam in the lake. Ducks แปลว่าอะไร เป็ดกี่ตัว Three สามตัว Swam ว่ายน้ำ in the lake ในไหน ในทะเลสาบ The three ducks got mad at Frog. เจ้าเป็ดสามตัวทำไม Got mad at แปลว่า โกรธ หรือว่าไม่พอใจ The three ducks got mad at Frog. เจ้าเป็ดสามตัว ไม่พอใจเจ้ากบ Three ducks are bad for a frog. เป็ดสามตัวทำไม bad ไม่เหมาะหรือว่าไม่ดีต่ออะไร เจ้ากบ Then Frog saw four bits of trash on the path. Then จากนั้น Frog เจ้ากบก็ทำไม saw เห็น four bits bits ในความหมายนี้แปลว่าเศษ เศษอะไร trash เศษขยะจำนวน four จำนวน สี่ ชิ้น on the path อยู่บนทางเดิน Bits of trash are bad for frogs. เศษขยะเหล่านี้นะมันทำไม bad for frogs ไม่ดีต่อกบแน่ๆ เพราะว่าสกปรก Will Frog find a new home? Will แปลว่าจะ find เจอ a new home บ้านหลังใหม่ Will Frog find a new home? เจ้ากบเนี่ยจะทำไม จะเจอบ้านหลังใหม่ไหมนะ Then Frog came to a pond with shade and sun. จากนั้นเจ้ากบเนี่ย came to ก็มาถึง a pond ก็มาถึงสระน้ำแห่งหนึ่ง with ที่มีอะไร shade and sun ที่มีร่มเงาแล้วก็แสงแดด There are five moths too. There are แปลว่ามี moths แปลว่า ผีเสื้อกลางคืน หรือที่เราเรียกว่าตัว moth นั่นเอง บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ moth แปลว่าผีเสื้อกลางคืน ถ้ามีผีเสื้อกลางคืนก็ต้องมีผีเสื้อกลางวันด้วยใช่ไหม คำตอบก็คือถูกต้อง ผีเสื้อกลางวันเราจะเรียกว่า butterfly แต่ผีเสื้อกลางคืนเราจะเรียกว่า moth หรือผีเสื้อราตรี ดังนั้นประโยคนี้ There are five moths too. มีอะไร มีผีเสื้อราตรีอยู่ห้าตัว ด้วยเช่นกัน This is a good home for a frog. This is นี่เป็นอะไร Good home นี่เป็นบ้านที่ดีหรือว่าเป็นบ้านที่เหมาะแล้ว for a frog สำหรับใครสำหรับเจ้ากบนั่นเอง จบเรื่อง The Path to Frog's New Home แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ Have a nice day.